สวัสดีครับผม Halouis Home นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว unbox CardFightVanGuardoverDress ในชุดของ DBT03 นั่นเองนะครับผม นะครับ เมื่อกี้เปิดกันให้ดูแล้วนะครับ7 carton นะครับผม ออกไอ้นี่อยู่ 2 ใบครับ7 carton ไอ้นี่ออกมาอยู่ 2 ใบนะครับผมและนี่ก็คือ SP ทั้งหมดนะครับ คือชุดนี้ SP สวยมากมากนะครับผม สำหรับคนที่ดูไลฟ์สดในทาง YouTube มาก็จะเห็นนะครับ ไป เรามา unbox ให้ดูก่อน1บล็อกเก็บบล็อกสุดท้ายไว้ unbox ให้ดูกันเลยนะครับผม1บล็อกมีกี่ซองจำได้ไหมไม่ได้ครับ เพราะว่าตอนเราแกะแล้วก็นี่ครับ16ซองนะครับผม นี่ครับเริ่มต้นมามีใบเคาน์เตอร์เป็นกระดาษอย่างนี้ให้นะครับ มี2ฝั่งนะครับผม นะครับสำหรับคนแบบไม่ชอบพกแบบใหญ่ๆนะครับไม่ชอบของใหญ่แต่ผมชอบนะ โอเค นับซองนะครับผม1 2 3 4 5 6 7 8แปลว่ามี16ซองนะครับ1บล็อกนะครับผมอ่ะ ให้ลูกสาวช่วยตัดนะครับ วันนี้เอาลูกสาวมาช่วยด้วยนะครับ แนะนำลูกสาวหน่อยตึ้ง โอเค เปิดแล้วครับ นะเหนื่อย <laughs> คือเปิดเยอะมากนะครับ วันนี้ใช้ทีมงานเยอะมากๆนะครับ ทุกซองนะครับผมก็จะมีฟอยล์โอ้โหซองแรกก็ SP แล้วครับผมเปิดได้สวยงามมากนะครับซองแรกก็ SP แล้วนะครับผม นะครับซองที่2นะครับ ซองที่3ไปต่อนะครับ นี่ครับ เรามานับให้ดูนะครับ จริงๆผมมานับไปแล้วนะ ว่ามี holo 5ใบ triple R กี่ใบอะไรลืมหมดเลย เปิดอุ้ย เบอร์เอาซองคืนมา
ทิ้งการ์ดอ๋อ
ทิ้งการ์ดเฉยเลย เบอร์ครับเบอร์ว่ารักแถบ
โอ้
แบบว่ารักเธออย่างนี้ เพอเจอแล้วหนักแล้วหนักแล้ว ซองที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ซองที่5แล้วครับ เฮ้ยโชว์ ซองที่6ครับผม เปิดเยอะจนเหนื่อยอ่ะบอกเลยเดี๋ยวนะเอาของมีคมออกไปจากร่างกายก่อนนะครับกลัว กลัวกลัวนี่ triple R นะครับ คนอื่นเขาเรียกมังกรผมจะเรียกเต่า <laughs> มันคือมังกรครับผม <laughs> ไม่น่าจะเป็น H มั้งขนาดเห็นกับหลังยังรู้สึกได้นะครับ โอเคครับเปิดต่อนะครับ
ทางฝ่ายนั้นให้เก็บตามตรงนี้ใช่ไหมครับ
โอเค ไปต่อครับ triple R ป่ะครับ triple R นะครับผม
แม่บอกไปเลย
triple R 4ใบมั้งถ้าจะไม่ผิดนะเดี๋ยวเราแยกให้ดูนะครับ ว้าว H กับ S เอาไว้ข้างล่างแล้วกันโอเค
ก็คือผมจะประคองให้มัน
ไปต่อไปต่อ การ์ดดื้อครับการ์ดไม่ยอมออกนะครับผม นี่ครับเป็นอะไรอ่ะ Triple R นะครับเดี๋ยว S ไปข้างล่าง Triple R ไปข้างบนก่อนนะครับ โอเค4ซอง5ซองสุดท้ายครับผม เป็นอะไรเอ่ย Double R นะครับผม สีเขียวนะครับเอ้ยสีเขียวนะครับไม่ค่อยชัดเลยนะครับ นี่เป็น H ครับ H H เป็นฟอยล์นะครับผม ซองที่16เอ้ย <laughs> เบอร์หมดแล้วครับ อันนี้อะไรครับ H เหมือนกันนะครับ ซอง15แล้วครับ ปลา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 ออกเป็นอะไรอ่ะ Double R ครับผม สุดท้ายครับซองที่16ครับผม นี่นะครับ ออกเป็น Triple R ให้นะครับผมมาเรามานับกันนะครับ SP 1ใบครับผม Double R ขออนุญาตลงข้างล่างนะครับ Triple R 1 2 3 4ใบนะครับ Double R Double R นี่1 2 3 4 4แล้วนะครับ5 6ใบแล้วนะครับแล้วก็ S อีก5ใบครับผม นี่คือ1บล็อกจะได้ตามนี้เลยนะครับก็ถ้าสนใจอะไรไม่ว่าจะเป็นซิงเกิลซองบล็อก complete set complete สาย complete สีหรือยังไงติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวจะมารีวิวทุกสายให้ดูกันนะครับว่าแต่ละสายเก่งไหมน้องๆคนไหนอยากเป็นเจ้าของคลิปอยากแนะนำ combo ท่าทางต่างๆที่ไม่เหมือนใครจัดไอเดียดีมาถ่ายคลิปกับเราได้นะครับผมเรามาช่วยนำเสนอกันนะครับเพื่อ ไอเดียที่มากขึ้นนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผมขอบคุณครับ